การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
การทำประชามติ การเปลี่ยนผ่านสวรวมทั้งการถอนมรดกชิ้นสุดท้ายและอื่นๆของคสช.เป็นที่จับตาแน่ปีนี้
ใช่ครับ
นะครับว่าจะทำไปถึงขนาดไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดศักราชปีนี้ด้วยการไปดูว่า สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการยื้อแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจะทำให้อายุของรัฐบาลยาวจนจะครบหรือเปล่า รวมทั้งการถอนรากถอนมรดกคสช.เนี่ยมันไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่ง่ายไม่ง่ายครับ
นะฮะซึ่งจะต้องติดตามกันนะครับตอนนี้โดยข้อสรุปนะในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาก่อนสิ้นปีเนี่ย
ครับ
คณะกรรมการที่คุณ ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธาน
ครับ ครับ
ในการที่ครม.ตั้งให้ไปศึกษาว่าแนวทางประชามติกับการแก้รัฐธรรมนูญเป็นยังไงเนี่ยสรุปแล้วใช่ไหม
ครับ สรุปแล้วครับก็คือเบื้องต้นคือจะทำประชามตินะฮะสามครั้ง
ครับ
นะครั้งแรกคือก่อนเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับครั้งที่สองคือภายหลังแก้ไขรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราสองร้อยห้าสิบหกนะครับเพื่อเปิดทางให้มีสภาร่างก็คือไปแก้วิธีแก้อีกทีนะฮะนะครับ
อืม ครับ อ่าไปแก้วิธีแก้ก่อน
ครับอ่า
แล้วหลังจากนั้นค่อยทำประชามติครั้งสุดท้ายหลังจากร่างใหม่เสร็จ
ใช่ครับทีนี้ไอ้การแก้วิธีแก้คือมาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ย
นะครับ อืม
มันมีการเขียนบังคับไว้ว่าต้องทำประชามติด้วย
ต้องทำประชามติเพราะเลยต้องเป็นสามครั้งนะครับขั้นตอนทำประชามติคุณภูมิธรรมว่าไงครับ
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นสามครั้งใช่ครับ ครับบอกว่ากำลังทำเอกสารรายงานสรุปผลความคิดเห็นนะครับที่แตกต่างกันนำเสนอครม.พิจารณากระบวนการทำประชามติจะเสร็จนะฮะจะแล้วเสร็จอย่างช้าที่สุดภายในไตรมาสแรกของปีนี้
อ่า ครับ อืม ครับ
เร็วที่สุดคือปลายเดือนมกราคมอันนี้คือคือคือแนวทางนะกระบวนการนะครับแล้วก็หากครม.เห็นชอบก็จะส่งต่อไปยังกกต.ครับ
อืม อืม ให้กกต.ทำประชามตินะครับโดยที่คำถามที่จะชงคณะรัฐมนตรีนะว่า
ใช่ครับ
ให้ทำประชามติเนี่ยในประเด็นไหนคือท่านเห็นชอบ หรือไม่ให้มีการทำการแก้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่การแก้ไขหมวดหนึ่ง
บททั่วไป
บททั่วไปและหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ ครับ
อันนี้คณะกรรมการยังไม่เคาะแต่ชงให้ครม.เป็นคนเคาะ
ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นมติของกรรมการนะครับ
นะครับ อ่า ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีภายในเดือนนี้ฮะ
ครับอ่า
ใช่ไหมฮะ
เสนอครม.ให้ได้ภายในเดือนมกรานะครับแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลมุ่งแก้รัฐธรรมนูญให้ผ่านให้ได้ภายในสี่ปีครับ
อ่า อันนี้คือที่ประชุมของคณะกรรมการนะแต่จุดยืนของเพื่อไทยล่ะ
ใช่ครับ จุดยืนของเพื่อไทยนี่เราได้ไปสัมภาษณ์พิเศษคุณภูมิธรรมมานะครับก่อนปีใหม่นะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเป็นประชาธิปไตยมากกว่าเดิมแต่ต้องไม่สุดขั้วอันนี้เป็นจุดยืนของเพื่อไทยเขานะฮะ
ครับ อ่า ครับ อืม
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเพื่อให้มันผ่านไปก่อนและพัฒนาต่อ
อืม ครับ
นะครับรัฐธรรมนูญจะผ่านได้คนที่มีอำนาจอนุมัติต้องเห็นพ้องต้องกันคือฝ่ายค้านและสวด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนก็ต้องใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมฮะก็เท่ากับไม่แก้นั่นเองจะเอาแบบนั้นหรือไม่อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามสำหรับพวกสุดโต่งทั้งหลาย
อืม อืม ครับ นะ
นะครับแล้วก็บอกว่าต้องเคลียร์ปมไม่เอาหมวดหนึ่งหมวดเอ้ยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองไม่แก้นะครับเท่ากับแก้รายมาตราหรือไม่
ไม่แก้อืม ครับ
หรือว่าเป็นการแก้ทั้งฉบับแต่ยกเว้นสองหมวดอันนี้มันก็มีการตีความต่างกันอีกนะครับกรอบเวลาต้องจบภายในสี่ปีหมายถึงไม่เกินสี่ปียืนยันว่ามีเจตนาแก้รัฐธรรมนูญจริงๆครับแล้วก็เป็นคนรักษาคำพูดไม่ใช่พูดไปพูดสามปีแล้วทำไม่ได้
อ่า ครับ อ่าไปฟังเสียงของคุณภูมิธรรมเวชยชัยในเรื่องนี้กันครับ
ครับ
ก็เราก็คืออยากฟังให้ถึงที่สุดว่าเฮ้ย
อืม
ถ้ามันไม่แก้ไข แบบนี้มันจะผ่านไหม
อืม
รัฐธรรมนูญอ่ะตอนนี้มันเป็นความคิดว่าฉันจะทำให้เต็มที่อ่ะมันฉันต้องยืนหลักประชาธิปไตยอีกส่วนหนึ่งเราบอกว่า เอาให้มันแก้ได้
ใช่ครับ
ถ้าแก้ได้มันก็ต้องยอมลดบางอย่างเพื่อให้เขายกมือเรา
ครับ อืม เข้าใจว่าจริงๆ
ถ้าไม่ลดเขาก็ไม่ยก
จริงๆฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยอย่างนั้นหมดนะมีพรรคเดียวเท่านั้นเองใช่ไหม
ก็ก็เราก็พยายามจะให้มัน
เห็นด้วยหมด
มันลงตัว
อ่า
แต่ว่าถึงที่สุดแล้วก็ต้องตัดสินใจแหละครับแต่ว่าวันนี้เราพยายามทำให้ลงตัวทั้งหมด
ครับ มี กำหนดไหมหรือว่ามีความคิดในใจไหมว่าเมื่อไหร่จะต้องยุติและลงตัวสักทีไม่งั้นเขาก็หาว่ารัฐบาลถ่วงอีก
อ๋อ เราพูดชัดเจนแล้วฮะว่ายังไงก็ตามเราต้องทำรัฐธรรมนูญพร้อมกฎหมายลูกให้เสร็จภายในสี่ปีอันนี้ชัดเจนเราจะไม่มีลากไปอีกนะครับและเลือกตั้งครั้งใหม่ต้องเป็นเลือกตั้งตามกติกาใหม่
อืม อืม
แล้วก็เราคิดว่าสิ่งที่นั่นเราให้ความยืนยันประชาชนไปแล้วว่าเรามีเจตนาจะแก้จริงๆถ้าไม่แก้เราก็ทำงานไม่ได้
ขอเวลาสี่ปีเยอะไหมฮะกลายเป็นตัวประกันของรัฐบาลหรือเปล่า
ปะ ไม่เกินไม่เกินสี่ปีคือคือเราก็เป็นคนรักษาคำพูด
ไม่เกิน อ่า
ถ้าเราพูดสามปีหรือสองปีเราไม่รู้ว่ากระบวนการเป็นไงก็คือว่า
อ่า โอเค
อย่างน้อยความชอบธรรมในการพูดว่าสี่ปีตามรัฐบาลเนี่ยมันก็เป็นความชอบธรรม
อืม
แต่ถ้าอะไรจบได้เร็วมันก็ต้องจบได้เร็วเพราะจบแล้วเนี่ยมันจะมายืดอยู่มันก็ยังยากลำบาก
ต้องจบเลย นะสี่ปีไม่เกิน
ครับไม่เกินครับ
ไม่ได้ยื้อแต่ขั้นตอนเป็นอย่างนั้นว่านะครับนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้การประชามติครั้งแรกเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณนิกรจำนง
ครับ
ซึ่งเป็นกรรมการศึกษาการทำประชามติ
ครับ
สัดส่วนตัวแทนของพรรคชาติไทยพัฒนา
ใช่ครับ
นะครับเขาห้ามเป็นสสคุณนิกรไม่ได้เป็นสสนะครับบอกว่าไม่ช้าสุดนะประชามติครั้งแรกไม่เกินเดือนพฤษภานี้
ครับ พฤษภาครับ
นะครับ
ครับบอกว่าหากครม.ให้ความเห็นชอบแนวทางการทำประชามติในเดือนมกราตามที่คุณภูมิธรรมบอกเนี่ยนะครับก็จะส่งเรื่องให้กกต.กำหนดวัน
อืม ครับ
ออกเสียงประชามติต่อไปคาดว่าการทำประชามติครั้งแรกเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างเร็วที่สุดในเดือนเมษาครับ
ครับ
ช้าที่สุดภายในเดือนพฤษภานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้กฎหมายฉบับเนี้ยกฎหมายประชามติฉบับใหม่เนี่ยมันให้รณรงค์ได้
อ่าก็ มีอยู่แล้ว อ่า
นะครับให้รณรงค์ได้ทำความเข้าใจได้นะครับสื่อสารได้มันจะไม่เหมือนกับตอนยุคคสช.ที่ทำตอนนู้นนะครับ
อ่า ครับ อืมใช่ครับก็ต้องดูนะว่า
มันก็จะต้องใช้เวลาบ้าง
มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเริ่มต้นในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เมื่อไหร่นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่เราบอกว่าจะมีการถอนมรดกคสช.หรือไม่มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้สั่งและก็ให้คณะรัฐมนตรีไปศึกษาแล้วนะ
ครับ
ว่าจะมีการเลิกม สี่สิบสี่ ทั้งหมดหรือไม่หรือบางฉบับหรือไม่และจ่อเลิกคณะกรรมการที่คุณประยุทธ์ตั้งมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดชุดนะฮะ
ครับ เจ็ดสิบแปดชุด
เพราะว่ามันเยอะเพราะว่าที่เราคุยกับคุณอ้วนภูมิธรรมก็ดีกับทางคุณ
เยอะมากเยอะมากครับ
ปานปรี
ครับ
นะไพฑานุกรก็ดีรองนายกบอกว่าบอร์ดเยอะเรียกประชุมไม่หมดเลย
อืมครับ
นะครับจะทำอย่างไรไปดูนะหลังจากวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ที่คสช.ยึดอำนาจเนี่ยนี่ไอรอรวบรวมมานะ
ครับ
ว่ามีการออกคำสั่งทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ในสมัยเรืองอำนาจเนี่ยกี่ฉบับรู้ไหม
ห้าร้อยห้าสิบหกฉบับ
นี่เขาบอกอย่างน้อยนะที่เขารวบรวมได้
ครับอย่างน้อย ครับ
นะครับและก็ในประกาศคำสั่งห้าร้อยห้าสิบหกฉบับเนี่ยแยกเป็นปีแรกนะฮะคสช.ยึดอำนาจเนี่ยออกประกาศไปแล้วสองร้อยฉบับ
ครับจริงๆแล้วยึดอำนาจตั้งกลางปีแล้วนะครับ <laughs> นี่คือแค่ครึ่งปีนะ
ครับ ครึ่งปี
ครับสองร้อยฉบับ
ปีห้าแปดแล้วครับ
ปีห้าแปดใช้มาตราสี่สิบสี่ออกคำสั่งอย่างน้อยสี่สิบแปดครั้ง
อ่า
ปีห้าเก้าใช้มาตราสี่สิบสี่ออกคำสั่งอย่างน้อยเจ็ดสิบแปดครั้ง
อืม
นะฮะปีหกสิบนะฮะห้าสิบเจ็ดครั้งแล้วก็ปีหกสิบเอ็ดนะครับอีกยี่สิบฉบับ
มันมี
อันนี้เนี่ยคือตั้งแต่
มันมีติ่งหกสองนิดหน่อยนะ
ใช่ครับตั้งแต่ปีปีห้าแปดมานี่เฉพาะมาตราสี่สิบสี่นะครับอันนี้มันยังมีประกาศคำสั่งอีกแบบอื่นอีกนะครับ
อ่า เยอะเลยนะครับแล้วก็ประกาศคำคำสั่งคสชเนี่ยที่เหตุผลในการรื้อเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
เราบอกว่ามันมีคำสั่งที่บังคับใช้อยู่แต่ไม่เหมาะสมกับการปัจจุบัน
ครับ
ในเราจะจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคล
ครับ
ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดฉบับอันนี้ต้องยกเลิก
ครับ ต้องยกเลิกเลยครับ
นะ แต่ปัญหาก็คือว่าประกาศหรือคำสั่งคสชเนี่ยมันเป็นฐานะเป็นกฎหมาย
ใช่ครับ
ถ้าจะยกเลิกต้องเสนอกฎหมายเข้าสภาเป็นพระราชบัญญัติใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เราให้เห็นนะฮะว่า ตั้งนี่คำสั่งของนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะฮะ
ครับ
ที่ให้รื้อเรื่องของคำสั่งคสช.มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่ๆนะ
ใช่ครับ
ช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนนะครับและก็ นอกจากรื้อคำสั่งคสช.แล้วเนี่ยยังต้องรื้อยุทธศาสตร์ชาติ
ยุทธศาสตร์ชาติ
นายกพูดชัดเลยนะ
ครับเพราะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยไปเป็นยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
อ่า
ซึ่งก็มีการมองว่ามันอาจจะยาวนานเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลกทุกวันนี้นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วก็บอกท่านนายกเลยบอกว่าการมียุทธศาสตร์เป็นกลยุทธ์ในการทำงานเป็นเรื่องที่ดีฮะแต่ไม่เชื่อว่าการวางแผนและรับตัวเองไว้ยาวนานเกินไป
อืม ครับ อ่า อืม
ไม่มีใครวางแผนยาวนานขนาดนี้อย่าว่าแต่ยี่สิบปีห้าปีก็ยังยากครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วนะก็เห็นด้วยนะที่ต้องรื้อแต่การรื้อเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ต้องแก้รัฐธรรมนูญนะเพราะยุทธศาสตร์ชาติตอนปีหกสิบเนี่ยไปกำหนดไว้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ อ่าแล้วเขามีคณะกรรมการ
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติด้วยนะฮะมีการตั้งกันอะไรกันมาแล้วก็มีการตรวจสอบให้สวมีอำนาจตรวจสอบว่าได้ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่ด้วย
อืม ครับ อ่า ครับ
นะครับ
เนี่ยต้องบอกว่าจังไงเนี่ยต้องแก้ทั้งกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำถ้าคุณจะรื้อมันถึงไม่ง่าย
ครับ ใช่ไม่ง่ายครับอืม
ไม่ง่ายนะครับ ตอนนี้นะครับเราไปเปรียบเทียบให้ดูนะครับเรื่องของการปรับปรุงยุทธศาสตร์ชาติ ในยุคที่ผ่านมาของยุคของ บิ๊กตู่
ครับ
นะครับกับการแนวทางการปรับปรุงยุทธศาสตร์ชาติของคุณเศรษฐาเป็นอย่างไรนะครับต้องโดยเห็นนะเขาจะมี
ครับ
มีเป้าหมายอะไรบนสถานการณ์โควิด
ครับ
อันนี้อ่าแล้วก็
เป้าหมายล้มแล้วลุกไว
บอ่าต้องไปอย่างนั้นนะฮะ
นะครับ ครับแล้วก็การขับเคลื่อนทาง
อืม
ทางเศรษฐกิจนะครับอ่า
ก็ต้องเป็น Economic Transformation นะ
ครับ ครับแล้วก็
เรื่องของการสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจราก
เศรษฐกิจฐานราก ครับ
เรื่องของ Future Growth นะเรื่องของศักยภาพและคุณภาพชีวิตและเรื่องการฟื้นฟูพัฒนาประเทศแต่ในขณะที่แนวคิดของรัฐบาลเศรษฐา
ครับ ครับ ครับ
จะไปเรื่องของ
เอ ไอ
เอ ไอ
เรื่อง Cloud Computing นะครับเรื่องพลังงานสะอาดภูมิรัฐศาสตร์การเคลื่อนย้ายแรงงานซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ๆใช่ครับอ่า
อ่า อ่า อืม ก็เป็นไป ไปเป็นตามเทรนด์โลกนะซึ่งก็คล้ายๆกับที่ธุรกิจหลายอันรวมทั้งเราจะไปเนชั่นนะ
ครับใช่ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ไป ช่วงนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสว
ครับ
เราทำให้เห็นนะอำนาจสวเนี่ยในชุดปัจจุบันกับชุดที่จะเกิดขึ้นหลังวันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับปีนี้เนี่ยจะมีอะไรนะอำนาจเดียวที่หายไป
ครับ อืม
พี่ก๊อฟเห็นไหม
ครับ
เลือกนายก
ใช่ฮะ
ไม่มี
อันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเพราะเลือกนายกเนี่ยนะที่มีในชุดปัจจุบันเนี่ยมาจากคำถามพ่วง
ครับ ครับ แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะว่าแค่ห้าปีนะครับไม่ใช่ว่ารักษาการจะมาโหวตนายกได้นะไม่มีนะฮะ
นะ ห้าปี โอ้โห ที่พี่ก๊อฟบอกว่ามีสวบางกลุ่มบอกว่าต้องตีความนะ <laughs> ว่ายังเลือกโหวตนายกใหม่ได้ผมบอกเอ้ยคนตีความอย่างนั้นเนี่ยคุณเป็นศรีธนญชัย
ครับอืม
นะ ขณะที่เลือกองค์กรอิสระยังมีเหมือนเดิม
ยังมีเหมือนเดิมครับ
ติดตามการปฏิรูปประเทศยังมีเหมือนเดิม
ครับครับ
ให้ความเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญยังมีเหมือนเดิม
ครับ
เปิดโอกาสอภิปราย
ครับ
โดยไม่ลงมติมีเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือหนึ่งห้าสองนะครับอ่านี่
มีเหมือนเดิมนะ
ครับ
ยังเป็นอำนาจที่มีเพราะฉะนั้นเขาต้องแก้เพื่อขันแก้รัฐธรรมนูญเลยเพื่อขันน็อตเลยนะที่มาของสวชุดปัจจุบันเนี่ยสองร้อยห้าสิบที่เนี่ยสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมาจากการแต่งตั้ง
ครับ ครับ ครับ
จะหมดวาระเนี่ยสิบพฤษภาคมคือสิบเอ็ดนะฮะ
ครับ
มีเวลาห้าปีเป็นสวชุดและภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบหลังรัฐประหาร
อืม ครับ
นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
มาจากการคัดเลือกของคสชครับ
มาจาก อีกหกคนมาจากตำแหน่ง
ครับ อันนี้โดยโดยตำแหน่งก็คือจริงๆแล้วก็คือสองร้อยคนนั่นแหละ
ฮะ ครับ
มีห้าสิบคนเท่านั้นที่มาจากการสรรหากลุ่มอาชีพนะครับสิบกลุ่ม
สนาเสร็จคสชเป็นคนเคาะอีก
คสชเลือกอีกใช่ครับ
<laughs> ก็คือคสชชุดหน้านะหลังสิบเอ็ด
ครับ อ่า
พฤษภาจะมาจากไหนครับ
จะมีสวแค่สองร้อยคนครับมาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่เคยทำงานด้านต่างๆแบ่งเป็นสาขาอาชีพนะฮะผมไปอ่านดูในกฎหมายลูกก็คือมียี่สิบกลุ่มฮะแยกกันไปนะครับแล้วก็เลือกกันเองมาตั้งแต่ระดับอำเภอ
อืม ครับ อืม อืม อ่า
ระดับจังหวัดแล้วก็มาระดับชาติครับ
อืม อืม
ไม่มีอำนาจร่วมโหวตเลือกนายกแล้วนะครับแล้วก็มีอำนาจการพิจารณากฎหมายร่วมให้ความเห็นชอบแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญอันนี้เหมือนเดิม
อืม รัฐบาลไปเคาะได้ไหมไม่เกี่ยวแล้วนะ
ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
มันอยู่ที่การเลือกโดยกกตจัดให้เลือกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นนะครับ แต่สวนะครับก็จะเหลือสองร้อยคนเท่านั้นนะขั้นตอนเป็นยังไงครับ
ครับครับ ครับมีผู้สมัครยี่สิบกลุ่ม
อ่า
อาชีพนะครับนะก็เลือกเลือกกันเอง
แล้วเลือกกันเอง ไม่ใช่ประชาชนเลือกเขาเรียกเลือกทางอ้อม
ใช่ครับนี่เลือกทางอ้อม
สมมุติว่า อ่ายี่สิบกลุ่มเนี่ยสมัครไอเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่
ครับ
สมัครกลุ่มละสองร้อยคนเนี่ย
ครับ
ต้องเลือกให้เหลือยี่สิบคนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเอายี่สิบคนหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ได้แต่สองร้อยคนนั้นเป็นคนเลือก
ครับ
นะ
เลือกกันเอง
เลือกกันเอง
นะครับแล้วมันก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับที่อาจจะไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงถ้าเผื่อเป็นการเลือกตั้งปกติเนี่ยเขาก็เลยมาตั้งเป็นกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการอันนี้ก็จะมีด้วย
อ่า อ่า มัน อ่า อ่าอ่า ครับ
เกษตรกรอะไรต่างๆมีหมด
อืม
แยกเป็นพืชสวนพืชไร่อะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่าลงละเอียดเลย
อ่ามีเลยนะฮะ ผู้สมัครแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกอ่าสมัครได้
แค่หนึ่งกลุ่มและในหนึ่งอำเภอก็คือมันจะมีการเลือกจากระดับอำเภอขึ้นมานะครับทุกกลุ่มเลือกกันเองในระดับอำเภออำเภอแล้วก็ไปต่อจังหวัด
แค่หนึ่งกลุ่ม อ่า ครับอืม อืม
นะครับจังหวัดแล้วจึงไปเลือกระดับประเทศครับแล้วก็ได้ครับ
แต่อายุนี่สี่ปีนะไม่ใช่ห้าปี
ใช่ครับ
ไม่อายุวาระเนี่ยสี่ปีไม่ใช่ห้าปีอีกต่อไปนะครับ
ครับอ่าครับครับ อืม ครับ
ทีนี้อีกประเด็นนึงฮะที่จะเกิดขึ้นที่เราบอกนะเรื่องการปรับใหญ่ครม.
ครับ
หลังสวเปลี่ยนชุดอันนี้จะเป็นผลเอ็นผลนะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าพอพอพอสวชุดเก่าหมดเนี่ยมันเหมือนกับอำนาจของคสชที่แฝงอยู่มันหมดไป
มันหมดไปไม่สามารถเลือกนายกได้เพราะฉะนั้นจะจะเปลี่ยนตัวนายกจะปรับครม.
อืม ใช่ครับ อืม อ่า
พรรคหนึ่งไม่พอใจจะล้มแล้วทำให้รัฐบาลล้มเป็นไปไม่ได้
อ่า ใช่ครับ
นะครับ ไอ้คนที่เคยอภิปรายทอดไมตรีกับพรรค เพื่อไทยก็รอลุ้นจังหวะนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นะ
อืม
เราต้องบอกนะครับว่าเป็นอย่างนี้นี่คือเรื่องของการที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญกับการถอนรากถอนมรดกคสช.จะทำได้หรือไม่อย่างไรต้องติดตามจริงๆครับแต่ที่น่าติดตามมากกว่านั้นเรื่องที่เล่าร้อนพอๆกันในแวดวงศรีกากี
ครับ ครับ
กับแวดวงของสมช.สัปดาห์ที่แล้วเกิดประเด็นเรื่องของการโยกพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์
ครับ
มานั่งเป็นสมช.
ครับ
นะครับและจะเปิดทางให้ใครเป็นรองผบ.และไปสู่ตำแหน่งผบ.ตร.อีกหรือไม่รวมทั้งอันนี้เนี่ยจะปิดโอกาสคนในที่เป็นเรียกเรียกว่าลูกหม้อสมช.ตลอดกาลหรือเปล่าพักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ